สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครมอเตอร์นะคะ วันนี้ห่างหายไปกันนานเลยนะคะ ห่างหายไปยาวนานมาก ทุกคนอาจจะคิดถึงหนิงนะคะ ว่าไม่ได้ยินเสียงหนิงมานานมากเลย ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าเรารอรถตัวใหม่ค่ะ ตัวใหม่คือโฉมใหม่เลยค่ะ คือ New Next Gen นะคะ Ford Ranger Next Gen วันนี้คันแรกของหนิงเลยที่หนิงจะเตรียมจะส่งมอบนะคะหนิงจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าตัว Ford Next Gen ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ว่ามีอะไรมีฟังก์ชันอะไรแล้วก็ตกแต่งแล้วจะสวยหล่อขนาดไหนนะคะ รถคันนี้เป็นของพี่คทาทิพย์นะคะขออนุญาตมารีวิวให้เพื่อนๆในชาวใน Facebook ได้ชมกันนะคะ มาเลยค่ะ อันดับแรกเชิญมาชมด้านหน้าเลยนะคะ ด้านแรกนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวกระจังหน้าแล้วก็เป็นโฉมหน้าเป็นแบบใหม่นะคะ แต่เอ๊ะทุกคนจะมองว่าทำไมมันแปลกจังเลยนะคะ ก็คือว่าตัวนี้มีการตกแต่งแล้วนะคะ ก็คือเปลี่ยนกันชนหน้าเขาเรียกว่าเปลี่ยนกันชนหน้าเนี่ยค่ะครอบไปเลยนะคะกันชนเดิมเนี่ยคือยังอยู่เหมือนเดิม แล้วเราก็ครอบตัวกันชนแต่งเนี่ยเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ดูใหญ่แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งกันด้วยตัว FORD นะคะเขาเรียกว่าตัวกระจังหน้า FORD ตัวนี้ก็จะเป็นของ Raptor ก็จะทำให้ดูเนี่ยกระจังหน้าดูสวย แล้วก็ดูเป็นอเมริกามากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวกระจังหน้า FORD ตัวนี้เขาก็มาพร้อมไฟ 3 จุดด้วยนะคะและไฟ 3 จุดตัวนี้จะดวงใหญ่กว่าตัวรุ่นเก่าๆนะคะ ก็จะเลือกสีได้สีส้มสีขาวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เลือกเป็นสีส้มนะคะ สวยงามมากเลย ส่วนไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้นี่ค่ะ รูปทรงตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ จะเป็นไฟหน้าตัว C แบบนี้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ออกมาจากรายการผลิตเลย นี่จะบอกว่าไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า LED ด้วยนะคะ มาจากโรงงานเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น LED ด้วยนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว Wildtrak นะคะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ 10 speed นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เครื่องยนต์นะคะ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 210 แรงม้านะคะ ก็ทำให้รถเนี่ยดูสวยและดูสง่าและแถมก็แรงด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องในการประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อการประหยัดน้ำมันเลยนะคะ มาตรงด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เสริมความหล่อให้เข้าตัวกันกับตัวกันชนหน้านะคะ ก็เพิ่มตัวซุ้มล้อ ซุ้มล้อแบบขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบนี้ไม่มีหมุดนะคะ ใส่แบบไม่มีหมุดจะดูสวยงามมากกว่า ส่วนสกู๊ปเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่เพราะว่าตัวสกู๊ปเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยเขาเป็นสันอยู่แล้ว เป็นสันแล้วก็เป็นเหลี่ยมดูลู่ลมแล้วก็ทำให้สวยงามนะคะ ตรงนี้มากๆเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะมาตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัว bi-turbo นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น 10 speed เนี่ยจะเป็น bi-turbo เราสังเกตจากตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มาดูตรงช่วงล่างนะคะล้อเราเปลี่ยนล้อแม็กค่ะ ตัวนี้เราใส่เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ก็จะเป็นแม็กเขาเรียกว่าลายโอซิสนะคะ ตัวนี้ลบ 44 นะคะ แล้วก็เป็นยางขนาด ขอบ 20 นะคะ แม็กขนาดขอบ 20 นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยก 2 นิ้ว ยก 2 นิ้วตัวนี้หนิงไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะคะ เพราะว่ารถเดิมจากโรงงานเนี่ยเป็นโช้คโนยูทูบซึ่งมันดีอยู่แล้ว เป็นโช้คที่ดีแล้วก็พิเศษมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่แค่ก้อนยกก้อนรองนะคะ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนโช้คใดๆเลย ก็ทำให้รถดูสวย แล้วก็ตัวล้อเนี่ยยางเนี่ยจะเป็นยาง MT นะคะ แล้วก็ ยางจะใหญ่แล้วก็สวยงาม แต่วิ่งเนี่ยก็จะมีเสียงนิดนึง แต่ว่าไม่ล้นมากนะคะ ไม่น่าเกลียดกำลังดีกำลังสวยงามเข้าเซ็ตพอดีหล่อลงตัวพอดีเลยนะคะ ถัดมาด้านข้างบ้างว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ คันนี้ก็ใส่ตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี่เลยค่ะคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless ด้วยเลยนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะราวหลังคานี่ค่ะราวหลังคาปกติจากเดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะเป็นสีเมทัลลิก สีเงิน แต่ว่าหนิงเนี่ยรถคันนี้ลูกค้าอยากได้ดุๆหนิงก็เลยจัดทำพ่นเป็นสีดำให้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำให้ตัวราวหลังคา ตัวนี้ก็ทำให้รถดูดุและดูเข้มมากยิ่งขึ้น เข้ากับฟิล์มขนาด 60% อย่างมากเลยนะคะมาดูตรงด้านล่างกันบ้างนะคะ บันไดข้างตัวนี้เนี่ยค่ะเราเปลี่ยนจากบันไดข้างตัวเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ เปลี่ยนเป็นบันไดข้างของ Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นแบบมีไฟด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทเนี่ยมันจะมีไฟนะคะ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูสวยงาม แล้วก็ดูดุดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ในส่วนของด้านข้าง นี่เลยค่ะ พอมาตรงด้านหลังนะคะ ตัว sport bar นะคะ สังเกต sport bar เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าลูกค้าจะสังเกตเห็นตรงนี้นะคะ คานตรงนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีเงินหรือว่าสีโครเมียม metallic นะคะ แต่ว่าตัวนี้หนิงก็จับพ่นทำให้ดุยิ่งขึ้นนะคะพ่นดำให้หมดเลยทั้งคันเลยนะคะ ให้เข้ากับราวหลังคาทำให้รถคันนี้เนี่ยดูดุแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ และอยากจะบอกตัวนี้นะคะ ก็เสริมมาด้วยกระบะ liner ของแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านท้ายตรงนี้นะคะ อยากจะบอกว่ามันเปิดได้นะ มันเป็นไม้บรรทัดได้ด้วยนะ คือแกะออกได้เลย คือแบบว่าเป็นไม้บรรทัดวัดได้เลย ถ้าเกิดใครจะเป็นแบบรับเหมาหรือว่าต่อเติมก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ แถมตัวนี้ยังใส่พาเลตได้อย่างพอดีเลยนะคะ ในตัวกระบะ liner ในส่วนของตัว ช่วงกระบะนะคะ ก็ใส่พาเลตได้ด้วยนะคะ ก็พิเศษจากตัวเก่าเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็เสริมหล่อนะคะด้วยนี่เลยค่ะ จากเดิมเนี่ยก็จะเป็นฝากระโปรงปกติ แล้วจะมีคำว่า Ranger แบบนี้อยู่ตรงด้านล่างอยู่แล้ว แต่ตัวเนี้ยหนิงเสริมฝาครอบท้ายนะคะ ให้ดูมันใหญ่แล้วก็ดูโป่งนูนขึ้นมานะคะ เป็นขอบฝาครอบท้ายเป็น FORD นะคะ เสริมความหล่อเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ เป็นไฟท้ายตัว C แล้วก็ใส่ตัวครอบไฟท้ายเข้าไปสวยงามมากเลย คันนี้กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเดิมนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนกันชนท้ายเพราะว่าตัวกันชนท้ายของ Hamer เนี่ยของยังไม่มานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมาหนิงบอกเลยว่าจะหล่อกว่านี้แน่นอน เป็นยังไงบ้างคะ ตัวโฉมใหม่ของ Ford Ranger Next Gen Wildtrak ตัวนี้เป็นยังไง สวยใช่ไหมคะ ถ้าสวยชอบกดไลค์ถ้าใช่ชอบกดแชร์นะคะ แต่ถ้าถูกใจมากๆกดโทรศัพท์โทรหาหนิงนะคะ ยกโทรศัพท์โทรหาหนิงเลยค่ะ แล้วก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นแล้วก็คำแนะนำจากหนิงได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากแต่งหล่อแต่งเท่แต่งหล่อสไตล์ไหนบอกหนิงได้เลยนะคะหนิงจัดให้ได้ทุกแบบเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ฝากว่าความคิดถึงถึงแฟนเพจทุกคนด้วยหลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะหนิง comeback กลับมาแล้วค่ะ แล้วก็รอชมรีวิวต่อไปของหนิงเรื่อยๆนะคะ จะมีเรื่อยๆเรื่อยๆแทบจะทุกวันเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะเพจเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงนะคะ แล้วก็เพจ ตอนนี้หนิงย้ายไปอยู่สาขาพระนครสาขาบางแคนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยเป็นเพจฟอร์ดบางแคนะคะ ก็เป็นในเครือเดียวของฟอร์ดพระนครรังสิตนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ Ford บางแคกับเช็คโปรโมชั่น by ผู้จัดการหนิงยังไงฝากด้วยนะคะ รีวิวนี้รถพี่คทาทิพย์ก็สวยๆหล่อๆเดี๋ยวหนิงจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ เตรียมส่งมอบล้อหมุนไปให้ลูกค้าแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ